อันเนี้ย เกียร์ที่ใช้เนี่ยเนี่ยเขาถ่ายตรงเนี้ยเนี่ยเขามาด้วยกันเนี่ย เขาถ่ายตรงเนี้ย
ที่มาตัดไม้ด้วยกันใช่ไหมคะหรือว่าไง
มาตัดไม้ด้วยกัน
ตอนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
ก็เขาดึงไม้อยู่เขาดึงไม้ก็แล้วไม้ล่มแค่นั้นแหละ
ก็ดึงยอด มันเป็นช่วงไหนคะพี่ช่วงยอดหมากพอดีหรือไง
เป็นยอดจอดพอดีเลย
อ๋อตัดไม้นี่มานานหรือยังอะคะคนเจ็บเนี่ย
ตัดมานานแล้ว ตัดมาจนจนเลิกตัดแล้วนี่เขาให้มาคอยเขาหน่อยก็เลยมา
อืม
มาผ่อนมาเขาหน่อย
ค่ะ
แดน
อ๋อเขาหลบไม่ทันหรือไง
เขาไม่ได้เขาไม่ได้หลบเขายืนเขาดูกับคนมั่งเขายืนมองเฉย
อ๋อยืนมองเฉยๆแล้วมันก็ล้มใจเลยอาการก็เป็นไงบ้างอะตอนที่ตอนแรกอะ
เขาก็น็อกไปเนี่ยผมล่มเขากวาดแล้วมันก็ล่มหงายไปเลย
อ๋อน็อกไปเลยอืม เป็นไงบ้างคะพี่
เจ็บเอ่อเจ็บบริเวณแขนกับเอ่อยาวลามไปทั้งตัวครับที่ซี่ซี่ขวาครับ แล้วก็มันน่าจะมีซี่โครงหักสองซี่
อืม
ครับหายใจ
อ๋อ
เหนื่อยติดขัด
ตอนตอนแรกนี่ได้รับแจ้งว่าไม่รู้สึกตัว
ใช่ครับตอนแรกรับได้รับแจ้งว่าไม่รู้สึกตัว
อืม
แล้ววันหลังน่าจะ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 รู้สึกตัวขึ้นมาครับ
อืม
เออเป็นนอนร้องเจ็บอยู่
เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเขาจ้างคนงานมาตัดต้นไม้อ่ะ
ค่ะ
ตัดต้นไม้แล้วมันเวลามันโค่นมาแล้วเขาไม่ยอมหลบ
อ๋อไม่หลบ
เฉียดเฉียดตรงนี้เฉียดตรงหัวไหล่เฉียดหัวไหล่แล้วก็ล้มสลบไปเลยแล้วก็ปั๊มหัวใจกันยาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อหมากนี่มันสูงมากพี่
สูงสูงอ่ะ
อืมอ๋อโค่นต้นหมาก
อ่าคนต้นไม้แล้วแกไม่เห็น แล้วเจ้าของที่เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้บอกเจ้าที่ด้วยไม่รู้มันจะเกี่ยวกันเปล่า
อืมค่ะโอ้ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า อ่าเอาล่ะ
ทีแรกก็กดตัวเนี้ยก็ไม่เป็นกันนะกดก็ไม่หายใจเลยจะนานแล้วบอกอุ้ยนี่ก็ปั๊มนี่ เออเราจะ